เวรเมือง
ลิเกน้องเอรักแพง
ใช่
รับบทบาทเป็นอนุรักษ์ศรีอนุชา
องค์อนุรักษ์
มาขวางเข้าไว้
อ้าวแล้ว อะไรกันเนี่ย
อย่าพึ่งสับเผ่าเลยพระเจ้าพี่ มาทำอย่างนี้ได้ยังไง เมื่อก่อน ตนทุกคนต้องมาตายท่านพี่ อย่าได้ เร่งด่วน ขอวิสาสะ ใช้อภิสิทธิ์ เพราะมีความคิดขอขัด พวกมึงต้องได้ เพียงเศษกระดาษ
หมายความว่าไงอ่ะ
จะฉีกเสียให้ขาด เล็บควร
อะไร
ทุกคำที่ขอ เป็นข้อเงื่อนไข กูเห็น ว่าไม่
อะไรอ่ะ
สมควร
อะไรเนี่ย
ไอ้สุรนรงค์
เราขอ
หากว่าแม้มึงอยากได้ใบในเมืองคืนได้กูจะให้มึง
อ้าว อะไรเนี่ยอะไร
เอาไป
อะไรอ่ะ
ผมฉันไม่ยอมนะเพคะ
ขอเดชะ การกระทำของศรีนุชาอนุรักษ์ของพระองค์ท่านอนุราช พาไปด้วยสติสัมปชัญญะ อีกอย่างการกระทำเช่นนี้มันคือคนพระ ใช่กษัตริย์ไม่ แต่กระทำไพร่ที่สุด พระองค์ยังนิ่งได้ อยากจะถามเหลือเกินว่า คนบริหารประเทศชาติซึ่งเป็นกษัตริย์แท้ๆจริงต้องไหนกันแน่เนี่ย
มีข้าอนุราชเพียงองค์เดียวเท่านั้น
แต่ทำไมอนุรักษ์จึงฝืนกระทำเช่นนี้ไม่มาควรเป็นอันขาดอย่างไรก็แล้วแต่
ขอบคุณมากครับ
ขอเดชะผมฉันยอมไม่ได้ ดูสิตอนหน้าข้าราชการน้อยใจหน้าท้องพระโรงเต็มไปหมด พระองค์พี่กันน้องกัน ไม่เอาความก็ไม่เป็นไรดอกแต่ถ้าการกระทำใจถอยเรื่องนี้เป็นเมืองหงสาวดีมันคงถูกกุดหัวไปแล้วก็ได้
หยุดคำพูดมึงซะ
ไม่หยุด
ไอ้สุรนรงค์
ทำไม
กูให้มึงถอนคำพูดซะ
แกทำได้ไอ้ถอย
บอกให้มึงถอนคำพูด
ทำพวกคนตั้งถอยที่สุด
โอ้อีบ้าซะ
ไม่ยอมนะไม่ยอม ไม่ยอมนะไม่ยอม
ชี้หน้าว่าตวาเตอเอยว่าตวาด
ทำได้ยังไง
ประกาศไป
ท่านพี่
ดูหรือดูดูหรือดูไอ้น้องชายเอย มาอว ดีเอ
บอก
่ย
ผมไม่ยอมนะพี่ค่ะ
ท่านพิสุรนรงค์
ใจมองฉันโอ้โห
เป็นอะไรหรือเปล่า
อย่าถามว่าเป็นอะไรบาดเจ็บกันแน่
ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงนะท่านพี่
ดูเนี่ยพลทหารมันยิ้มน้อยยิ้มใหญ่หัวเราะยอมฉันหมดแล้วเนี่ย
เจ้าพี่ต้องจัดการ
เอยเจ็บใจยิ่งนักเอยยิ่งนัก
แม่งตายให้มันตาย
ไอ้ปากด
เฮ้
ี
ย
ไอ้คนปีอาปีคิดทวงเมืองเอย ก้าวไม่ยอม
ผมจะไม่ยอมนะพี่ค่ะ สมน้ำหนวก สมน้ำหน้า
สะใจเสียยิ่งเพคะ เจ้าพี่ ผมฉันอับอายเหลือเกิน
แม้แต่ว่าการกระทำเยี่ยงเมื่อสักครู่นี้ หากมาดแม้นว่าเป็นเด็กทำ กูจะคิดว่ามันล้อเล่น แต่ถ้าภายในแผ่นดินของกู มีผู้ใหญ่ทำเพียงแม้แต่คนหนึ่ง กูจะถือว่ามันเป็นผู้ลองของ ไม่เกรงกลัว ไม่เห็นความสำคัญต่อกูอนุราช
สองครั้งสองคราแล้วนะพระองค์ท่าน
ผู้นี้ นี่ขนาดต่อหน้าพระที่นั่งของกู มึงยังกล้าฉีกใบเวรเมืองคืน
ใช่
โดยที่ไม่เห็นแก่กู
ใช่
ว่ากูจะทำการสิ่งใด
ใช่
ก็ต้องมาคอยปรึกษามึงอย่างนั้นเลยน้องชาย
ใช่
มึงยังหมิ่นเกียรติกู ทำร้ายพิสุระนรงค์
ผู้เจ้าข่าว
ผู้ที่มอบความสุข เป็นพี่ชาย ของอาเอกราณีของกูคนนี้ เพราะฉะนั้นล่ะก็
ผมฉันเสียใจ
ถ้ามึงทำการสิ่งใด โดยเห็นกูผู้นี้เป็นหัวหลักหัวต่อแล้วก็ นับจากนี้เป็นต้นไป มึงกับกู เคยมีความสัมพันธ์ฉันพี่น้อง
ท่านพี่
นับจากนี้มึงกับกูขาดกันแผ่นดินของกูรัตนาไม่ต้องการให้มึงเองนั้น
ฝ่าบาท
มาอาศัยร่มใบบุญอยู่
ไม่
ภายในพระอาทิตย์ตกดิน กูขอเฉดหัวในประเทศมึงออกจากแผ่นดินกูไป
เสด็จพี่
พระองค์ท่านถูกต้องแล้วเสด็จเถิดพระเจ้าค่ะ เล่นกับใครก็เล่นอย่าเล่นกับกูมึงนั่งทุนน้องกูนอนทุน อย่าแข่งบุญกันดีกว่าไป อย่ามองหน้าเดี๋ยวบัวเนี่ยเห็นไหมนะมองหน้า ไป